สวัสดีครับ นี่คือรายการ TECH HORIZON มาร่วมฉายภาพอนาคตประเทศไทยไปกับ ETDA Foresight Center
ศาสตร์ของ Foresight ก็คือแปลเป็นไทยคืออนาคตศาสตร์ วันนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยมันเกิดขึ้นรวดเร็ว รวดเร็วและในขณะเดียวกันมันเกิดจากหลายปัจจัยพร้อมๆกัน เราจะต้องทำความเข้าใจสังคมในอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรคำตอบของ Foresight เนี่ยจะไม่ออกมาเป็นหนึ่งคำตอบ
ครับ
เราจะไม่มี future เดียวละ เราจะเป็น
ใช่ครับ
future with the S นะคะว่า
ครับ
มันก็จะมีหลากหลายรูปแบบของอนาคตที่เป็นไปได้
มาเจาะลึก Foresight และร่วมมองภาพอนาคตสังคมดิจิทัลของประเทศไทยกับ ETDA Foresight Center กันต่อเลยครับ
Foresight เนี่ยผมคิดว่าในบริบทโลกปัจจุบันน่าจะเหมาะสมกับหลาย ๆ องค์กรทีเดียว พี่อ้อมมีองค์กรหรือว่าธุรกิจใน sector ไหนไหมครับที่คิดว่า Foresight เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับเขามาก ๆ ครับ
จริงๆ หลากหลาย sector เลยนะคะ อย่างเช่น ถ้ายกตัวอย่างใน sector ที่เป็นหมวกที่ตอนนี้ทำงานอยู่ก็เป็นเรื่องของ real estate นะคะ
ครับ
เพราะว่าเราจะต้องสร้างโครงการขนาดใหญ่ หรือว่าสร้างเมืองนั่นเอง หรือสร้าง smart city หรือว่าสร้าง well-being city
ครับ ครับ
มันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากว่าเราจะสร้างหรือออกแบบสังคมหรือเมืองเนี่ยบนพื้นฐานของความต้องการปัจจุบันและอดีตไม่ได้เลย
ครับ
เรามักจะเป็นคำถามตัวเองเสมอว่า future pain point ของคนของเราคืออะไรอะไรคือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาลำบาก
อืม
อะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุข
ครับ
แล้วเราเอาประกอบสิ่งนั้นนะคะมาสู่การดีไซน์หรือว่าออกแบบโครงการหรือออกแบบผลิตภัณฑ์ หรือว่าออกแบบเมืองณ
อืม
ปัจจุบัน ซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าเวลาเรามองไปอนาคตอย่างที่พี่แชมป์ทราบว่า มันก็จะมีสิ่งที่เราคาดการณ์สถานการณ์ได้ถูก บางอย่างก็มีความคลาดเคลื่อน หรือบางอย่างก็คือว่าง่ายๆ
ครับ
outdate หายไปเลย อยู่ๆก็หายไปเลยจากเรดาร์ของเรา
อืมอืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ เพียงแต่ว่าเราจะต้องมีการ
ครับ
build in กระบวนการภายในของเราอะค่ะที่จะมีการสื่อสาร มีการปรับเปลี่ยนนั้น
ครับ
ได้อย่างไรพี่ขออนุญาตยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามองถึงการสร้าง โครงการในเมือง
ครับ
แล้วเราบอกว่าเอ๊เด็กรุ่นใหม่วันนี้น้องๆ ลูกๆ Gen Z บอกว่าไม่อยากซื้อรถ เพราะว่า
อืม
ใช้เป็น riding apps หรือว่า sharing economy ง่ายกว่า
ครับ
หรือแม้แต่ว่าการเติบโตของ driverless car ซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะใช้ได้แพร่หลายมากขึ้น
อืมอืม
คือ driverless car คือมาไร้คนขับในกรุงเทพอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าทั้งแยกทั้งท่ออะไรมันอาจจะไม่ค่อยเป็นมาตรฐานแต่ถ้าเรากำลังจะพูดถึงเมืองใหม่
ครับ ครับ
ที่สร้าง infrastructure มาพร้อมสำหรับสิ่งนี้
อืม
พร้อมสำหรับโดรนแท็กซี่หรือว่าการที่สามารถที่จะส่งของได้
อืม ครับ
ทั้งแกน x แกน y แกน z เนี่ยนะคะ
อืม
เราก็ถามว่า เอ๊ะ แล้วกระบวนการเราจะต้องมีจำนวนพื้นที่ parking lot หรืออาคารจอดรถเนี่ยเยอะเหมือนที่เราทำในกรุงเทพปัจจุบันหรือเปล่า
อืมอืม
คำตอบก็ไม่ แต่ก็บอก เอ๊ะ ถ้าไม่มีเลยตอนนี้ก็คนก็ไม่เข้าไปอยู่
อืม
เราก็จะต้องทำให้เกิด adaptive design ว่าถ้าวันหนึ่งแล้วคนไม่ใช้รถหรือใช้น้อยลง คือรถจะอยู่บนท้องถนนทำหน้าที่ที่มี
ครับ อืม
productivity เขาจะไม่ค่อยมาจอดเฉยๆถูกไหมคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่ต้องสร้าง adaptive design ให้กับโครงการหรืออาคารนี้ เพื่อที่ว่าสิ่งที่เราเคยเรียกว่าอาคารจอดรถ
ครับ
ก็จะกลายเป็นทำหน้าที่อื่นที่จะมี productivity ได้สูงขึ้น
อืม
ซึ่งสิ่งนี้ก็เราก็เห็นตัวอย่างมาแล้ว อย่างเช่นที่เมืองเฮลซิงกิที่ฟินแลนด์หรือที่อื่นๆ
อืม
ไอ้สิ่งที่เคยเป็นอาคารจอดรถขนาดใหญ่ในใจกลางเมืองของเขาอะค่ะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนรูปร่างหน้าตาไปหมดแล้วบางที่ก็รื้อออกไป
อืม
บางที่ก็กลายเป็น
อืม
Fab Lab นะคะ หรือว่าเป็นตลาดนะให้คนเขาขึ้นไปขายของอย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืมอืม ครับ
ประเด็นที่สำคัญเลยว่าเวลาเราทำวิเคราะห์อนาคตศาสตร์หรือฉากทัศน์นะคะ
ครับ ครับ
สำหรับเราแล้วเนี่ยมันไม่จบแค่นั้น
อืม
มันอาจจะเป็นรายงานที่เราตีพิมพ์ออกมาเพื่อเผยแพร่ใช่ค่ะ
ครับ
แต่การทำงานจริงๆนั้นเนี่ยเราสองคนเนี่ย <laughs> เราก็เข้าไป เช็ค revisit
ครับ
ตลอดเวลา แล้วงานของเราก็จะต้องมีการอัปเดตตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกันจากในโลกของที่พี่เคยมาคือโลกวิชาการว่า
ครับ
publish เสร็จแล้วจบ แต่จริงๆแล้วเราก็ต้องเข้าไป เพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขหรือแม้แต่บอกว่าไอ้สิ่งที่เราเคยคาดการไว้เมื่ออดีตนั้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วก็ยังเป็นหน้าที่ของเราอยู่ดีค่ะ
ครับ อืม คราวนี้อยากจะถามพี่อ้อเจาะลงไปนิดนึงแล้ว ในฐานะที่พี่อ้อเป็นกูรูเป็นนักพยากรศาสตร์เป็นนักอนาคตศาสตร์เนี่ยพี่อ้อคิดว่าคนที่จะมาเป็นนักอนาคตศาสตร์ได้หรือ futurist เนี่ยครับควรจะต้องมี skills มี mindset หรือว่ามีศักยภาพอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก เพราะว่า เวลาเราทำกระบวนการอนาคตศาสตร์จริงๆนะเนี่ย framework ต่างๆ ที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ มันจะมีอีกเยอะแยะเป็น 10-20 framework เลย
อืม
สิ่งเหล่านี้เรียนใหม่ได้หมดเลย
อืมครับ
คือไม่ได้ต้องจบมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ หรือว่าไม่จำเป็นต้องจบ strategy เท่านั้น
อืม ครับ
แต่ว่าจะต้องมีวิธีคิดมี mindset ข้อที่ 1 ค่ะ ต้องเป็นคนที่ขยันใฝ่รู้
อืม
แล้วก็รับรู้เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเรื่องของการอ่าน บทความการฟังเป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม ครับ
ประเด็นที่ 2 ต้องมีจิตใจที่เปิดกว้าง open mind นะคะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราล็อกอยู่กับปัจจุบันแล้ว
อืม
แล้วก็มองทุกอย่างเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หรือเห็นทุกอย่างเป็นข่าวร้ายไปทั้งหมด ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามหรือไปตีความความเป็นไปได้ในอนาคตได้
อืม ครับ
ประเด็นที่ 3 ค่ะ จะต้องมีวิธีคิดในเชิงทั้งความคิดสร้างสรรค์ และความคิดเชิงนวัตกรรม
อืม
และที่สำคัญจะต้องคิดเป็นระบบนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่บนการพยากรณ์ที่เพ้อเจ้อไปเรื่อยๆ อันนั้นเราไม่เอา เราต้องการที่เห็นวิเคราะห์อนาคตอย่างเป็นระบบบนพื้นฐานของข้อมูลและ framework ที่เรามี
ครับ อืม อื
ประเด็นที่ 4 ค่ะ จะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะร่วมมือกับคนที่ต่าง field กับเราได้ เรื่องนี้มีความสำคัญนะคะพี่แชมป์แล้วก็
อือฮึ ครับ
มันกลายเป็นว่า เราเนี่ยจะต้องมีเอาข้อมูลมา แล้วการคิดวิเคราะห์อะไรคนเดียวเชื่อมั่นเนี่ยมันไม่เกิดหรอกค่ะ เพราะมันคืออนาคตที่มีหลากหลายปัจจัย
อืม ครับ
เราจะต้องสามารถที่จะ validate สิ่งที่เราคิด prove ว่ามันใช่หรือไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
และข้อที่ 5 นะคะ จะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะทำความเข้าใจหรือสามารถอยู่ในสภาพที่ไม่ชัดเจน
ครับ
หรือ comfortable with the fuzzy logic fuzzy environment ได้
อื ม อืม
เพราะว่ามันเรื่องราวของอนาคตเนี่ยมันภาพไม่เห็นชัดละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องจัดปรับจูน
ครับ
แล้วก็สามารถลงล็อกข้อมูลในหัวของเรานั้นเนี่ยได้อย่างดี
อืม โอ้โฮจะเห็นได้ว่า5ข้อเนี่ยสัมพันธ์กันแล้วก็ไปต้องเรียนว่าเป็น skill ที่แอบหายากเลยครับพี่อ้อพี่อ้อแชร์ได้ไหมครับว่าตอนที่เอาทีมเข้ามาเนี่ยมาตั้งให้มันเป็น Foresight เนี่ยองค์ประกอบของทีมหรือวิธีการ recruit ก็ได้ครับพี่อ้อมันเป็นแบบไหนบ้างครับ
ค่ะ ทีมเนี่ยเป็นส่วนสำคัญมากเลยนะคะ เพราะว่าข้อจำกัดหรือข้ออันตรายที่สุดของการทำอนาคตศาสตร์เนี่ยคือการมี
ครับ
bias หรือการที่จะทุ่มน้ำหนักไปทางด้านใดด้านหนึ่ง
อืม ครับ
เช่นสมมุติเรามาจากฟาก Engineer STEM Technology
ครับ
เราก็จะ pro เทคโนโลยีมากเลยว่ามันดี AI มากกูก็ไม่กลัว แชท AI มาสิเดี๋ยวในขณะที่เราก็จะต้องมีน้องที่ทางฟากสังคม
ครับ อืม
หรือ even ว่า linguistics มาบอกว่า
ครับ
ไม่นะ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงนี้ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเกิดการ balance แล้วก็โต้เถียงถกเถียงกัน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดี นั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าองค์ประกอบของทีม Foresight อะค่ะ
ครับ
สำคัญไม่แพ้กับทักษะที่เราพูดเมื่อสักครู่
อืม อืม
จะให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะต้องมีความหลากหลาย
ครับ
มีตั้งแต่ทางด้านสายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี
ครับ
ทางด้านการเมืองการปกครอง ทางด้านสายสังคม
อืม
หรือแม้แต่ทางด้านสุขภาพ
อืม
วิทยาศาสตร์สุขภาพ หรือว่าการแพทย์ด้วยซ้ำไป
อืม
รวมไปถึงในเชิงของจิตวิทยาด้วย เพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำงานวิจัยนั้นเนี่ยเราคงไม่ทำ
อืม
foresight ว่าแก้วนี้จะเป็นหน้าตายังไงใน 5 ปีข้างหน้าถูกไหมคะ
ครับ
แต่เราจะต้องดูว่าสังคมองค์ประกอบนั้นจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นมันต้องมีหลากหลายมิติเข้ามาให้ครบถ้วนค่ะ
อืม
ก็จะต้องเรียกว่าทีมพี่นั้นจบไม่เหมือนกันสักคน ทุกคนเป็น minority หมด เป็นชนส่วนน้อยทั้งสิ้นค่ะ
Minority ครับเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่อยากเข้ามาอยู่ในวงการ Foresight อย่างพวกเราเนี่ยจริงๆถ้ามี5ข้อนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในสายไหนเป็นพิเศษถูกไหมครับพี่อ้อสามารถที่จะเข้ามาอยู่ในวงการของเราได้เลย
ค่ะ ค่ะแล้วก็เรียนรู้กับ
ถูกไหมครับ อืม
framework ต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ในแง่ของการตีความ
ครับ
แล้วก็การสื่อสาร
อืม คราวนี้อีกคำถามหนึงครับพี่อ้อแล้วถ้าองค์กรเราอยากจะมีทีม Foresight เนี่ยหรืออยากจะใช้เครื่องมือ Foresight เนี่ยเข้ามา Adopt ใช้กับสิ่งที่องค์กรกำลังทำอยู่เนี่ยพี่อ้อว่าเราจะเริ่มที่ตรงไหนครับแล้วก็สุดท้ายแล้วองค์กรที่ adopt ใช้ Foresight เนี่ยเขาจะได้อะไรออกมาครับพี่อ้อ
เมื่อสักครู่เราพูดถึงกระบวนการและ framework ที่สำคัญสำคัญใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรใช้กระบวนการอนาคตศาสตร์หรือ Foresight ได้สำเร็จนั้นเนี่ยคือการเอาไปได้ใช้จริง และทำให้เกิด
อืม
proof point ในองค์กรให้ได้
ครับ
อย่างในDTGO Group ของพี่หรือว่าใน ETDA ของที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย
ครับ
ก็จะเห็นว่า Foresight เนี่ยไม่ได้ทำเพื่อเป็น research contribution หรือการทำเพื่อ
ครับ
สื่อสารเผยแพร่เท่านั้น แต่เอาข้อมูลมาเนี่ยเชื่อมต่อกับคนที่ทำงานทางด้าน strategy ไปจนถึง action อย่างเป็นระบบ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญ ประเด็นที่ 2 ค่ะว่าเมื่อเราทำ Foresight ในองค์กรแล้วเนี่ยการสื่อสารให้เพื่อนๆในองค์กรเนี่ยเข้ามาอยู่ในข้อมูลในชั้นเดียวกับเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ
พี่แชมป์คะถ้าวันนี้พี่บอกว่าเราเป็น real estate แต่เรากำลังจะดูในเรื่องของการลงทุนเศรษฐกิจอวกาศ
อืม
ถ้าเราไม่รู้ว่าในอนาคตอันข้างหน้าเพียงแค่ 2030 หรือ
ครับ
40 เนี่ยว่าเราจะมีโอกาสในการที่จะมีการ migrate ไปสู่ ที่อื่นที่ไม่ใช่โลกเราด้วยเหตุผลหลากหลายประการ
อืม
เราก็คงจะบอกว่าเอ้ยพวกนี้มันคงบ้านะ
อืมใช่ครับ
แต่จริงๆเราบอกว่าเราเห็นเป็น pattern ถ้าเกิดเราไม่เริ่มเตรียมความพร้อมสร้างองค์ความรู้วันนี้เนี่ยเราจะไปพร้อมกันตอนไหนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นส่วนสำคัญว่าเป็นการทำในเรื่องของ
อืม
knowledge sharing ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากไม่แพ้กับการที่ลงไปสู่
ครับ
execution เลยทีเดียวค่ะ
เนี่ยจากประสบการณ์ครับพี่อ้อจะที่ทำใน ETDA มาเนี่ยการ Foresight เนี่ยต้อง engage กับ stakeholders ทั้งในและก็นอกองค์กรครับแล้วก็หลากหลายมากเลยนะครับผมคิดว่าเป็น key สำคัญเหมือนกันนะครับไม่ต่างจาก communication งั้นพี่อ้อพอจะแชร์ได้ไหมครับว่าเราเอาผลการศึกษาของเราตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ต้นทางแหละที่เขา engage เขาตั้งแต่มาให้เขามาร่วมทำงานกับเราจนกระทั่งปลายทางเนี่ยจนเอาผลออกไปให้เขาเนี่ยมี action ต่อไปพี่อ้อพอมี tips หรือว่าพอมีเคล็ดลับไหมครับว่าจะทำยังไงให้เกิดการ engage ที่ดีครับ
ค่ะพอพูดถึง stakeholders แล้วเนี่ยคำถามถามแรกเลยต้องถามว่าแล้วกระบวนการของเราเนี่ยให้อะไรกับเขาได้บ้างคือ
ครับ
what's in it for them
อืม for them ครับ
แน่นอนเลยอันนี้คือเป็นอันแรกที่เราจะต้องเข้าใจเขาก่อนไม่งั้นก็จะมาเวิร์กช็อปกับเราแล้วกับเราแล้วแล้วไงต่อมันก็เหมือนเดิม
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีมุมมองที่แตกต่าง แล้วก็ใช้ประโยชน์กับกระบวนการ
ครับ
ขอย้ำนะคะ ใช้ประโยชน์กับกระบวนการไม่ใช่แค่ผลเท่านั้น
อืม
อย่างพี่มองว่ากระบวนการ Foresight เนี่ยกับผลเนี่ยมีความสำคัญเท่า ๆกัน
อืม
และ หลายคราเนี่ยพี่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ และได้ประโยชน์จากกระบวนการ
อืมครับ
ที่ไม่ได้ผลสรุปตอนสุดท้าย เพราะว่าเราก็จะรู้วิธีคิดแล้วเอาไปปรับใช้อย่างทันที ทีนี้stakeholders ก็จะมีหลากหลาย คนที่เชื่อมั่น buy in นี่แหละตามฉันมาเอาเลยใช่ไหมคะ กับอีกคนนึงก็บอกว่าอะไรนะไว้ก่อนอะไรนะ10 ปีไม่ไหวมั้งพี่ไม่อยู่แล้วอะไรมันก็เราก็จะมีแบบนี้ที่หลากหลาย
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็ควรจะต้องมีการแบ่ง segment แล้วก็มีการทำงานร่วมกับเขาในจุดที่เขาสนใจ
อืม อืม
มันก็จะสามารถให้เราสามารถเคลื่อนทัพตรงนี้เนี่ยไปได้ แต่สุดท้ายแล้วค่ะ เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาทั้งสิ้น
อืม
อยากให้ทำในแง่ของความ consistent แล้วก็ใช้ประโยชน์จากกระบวนการข้อมูลที่ได้เนี่ยให้ได้มากที่สุด
พี่อ้อเนี่ยผ่านกระบวนการการทำ Foresight มาในหลายมิติหลายเรื่องด้วยกัน คราวนี้อาจจะลองให้ take away กับเราสักนิดนึงครับพี่อ้อว่าอนาคตของประเทศไทยโดยเฉพาะในมุมของเทคโนโลยีหรือในมุมอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสิ่งสำคัญที่อยากชวนคนไทยหรือว่าคนที่ฟังอยู่ครับพี่อ้อเขาเห็นอนาคตที่เราเห็นสัญญาณหรือเราเห็น scenario แล้วคร่าวๆครับพี่อ้อ
ถ้าพูดถึงในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่ adopt ใช้เทคโนโลยีได้อย่างรวดเร็วเนี่ย
ครับ
เราก็จะมองเห็น scenario ในการที่เราเป็น user ที่ดี แต่เรามักก็จะเห็นว่าไอ้ส่วนที่เราไม่เคยได้เป็นสักที คือการเป็นผู้ผลิต
อืม
หรือเป็นคนการที่เราจะ
อืม
invent ออกมาได้เนี่ยอย่างดีเราควรจะต้องผลักตรงนี้ขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าพูดถึงมุมประเทศไทยเนี่ยเทคโนโลยีเป็นตัวขับเคลื่อนไปทั้งดีมากๆ และอาจจะทำให้คนของเราเนี่ยเข้าสู่ภาวะที่อาจจะไม่สามารถต่อสู้หรืออยู่ในมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดองค์ภาพรวมส่วนใหญ่ของประเทศไทยสิ่งที่พี่เป็นกังวลมากที่สุดเนี่ย ก็น่าจะเป็น 2 เรื่องหลัก เรื่องแรกก็คือโครงสร้างสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป การที่เข้าสู่สังคมอายุยืนมากยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เด็กก็น้อยลงนะคะ productivity เราก็ต่ำลง
อืม
2 ก็คือเรื่องของ environment ที่เราเห็นปัจจุบัน เรากำลังเห็นภาพฉากทัศน์อนาคตฉากทัศน์หนึ่งของประเทศไทย ซึ่งขอสองเรียกว่าเป็นความห่วงกังวล
ครับ
เราอยากจะเข้าสู่สังคมอายุยืนที่ทั้งมีคุณภาพเป็นอิสรภาพได้
อืม
แต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมของเราในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้เราสู่อนาคตนั้นเนี่ยได้ยากมากเลย
ครับ อืม
นี่แหละค่ะคือที่บอกว่าการสร้าง Web of Impact แล้วมองให้เห็นภาพลางๆว่าอนาคตที่เราไม่พึงประสงค์นั้นจะเป็นอย่างไร
อืม
อยากให้ตรงนั้นเนี่ยเป็นแรงผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ policy หรือการเปลี่ยนแปลงของการใช้ชีวิตของพวกเราทุกคนค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น Foresight อนาคตศาสตร์มันจะเป็นเพียงแค่ buzzword แล้วไม่มีประโยชน์เลย ถ้าเราไม่เอาฉากทัศน์หรือผลที่ได้ หรือกระบวนการองค์ความรู้มาแก้ไขการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในปัจจุบันวันนี้นะคะ
สุดท้ายครับพี่อ้อท้ายสุดจริงๆพี่อ้ออยากฝากอะไรไว้กับคนไทยครับในเรื่องของ Foresight เอามาปรับอะไรใช้กับชีวิตประจำวันกับ mindset ของเราได้ไหมครับ
ค่ะพี่ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยเรื่องของศาสตร์ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง
ครับ
แต่สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนเลยก็คือว่ามีวิธีคิดในเชิงอนาคต
อืม ครับ
คือให้รู้สึกแล้วก็มีความตระหนักว่าสิ่งที่เกิดณปัจจุบันมันอาจจะมาจากเทรนด์สัญญาณการเปลี่ยนแปลง
อืม
หรือวิถีการใช้ชีวิตของเราปัจจุบันนั้นเนี่ยมันจะส่งผลต่ออนาคตแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเห็นภาพนั้นร่วมกันมี
ครับ
future thinking ร่วมกัน เราก็จะสามารถเปลี่ยนปัจจุบันให้มันเกิดอนาคตที่ดีขึ้นได้นะคะพี่แชมป์
โอ้ดีมากๆครับก็อาจจะเอาไป adopt ใช้นะครับจาก framework จริงๆเนี่ยมันคือศาสตร์ของการทำ foresight แต่พอมาเปลี่ยนกับชีวิตประจำวันเนี่ยเหมือนเราอยากเป็นอะไรในอนาคตหรือเราไม่อยากให้เกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยกลับมาดูซิว่าวันนี้เราทำอย่างนั้นแล้วหรือยังนะครับก็จะทำให้ foresight เนี่ยนอกจากเป็นประโยชน์กับทั้งองค์กรจากบริษัทจากอะไรหลายอย่างกับนโยบายกับยุทธศาสตร์กลยุทธ์ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะมาปรับใช้กับตัวเราเองได้เช่นกันนะครับ ก็ฝากติดตามเรานะครับนอกจากช่องทางที่ท่านรับชมอยู่เนี่ยก็ยังมีอีกหลายช่องทางด้วยกันนะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับก็ฝาก subscribe นะครับฝากกดไลค์นะครับหรือว่ากดแชร์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ETDA นะครับแล้วก็ทีมงาน ETDA Foresight Center ด้วยครับขอบคุณมากครับ